คลองไต่เขื่อนคือเก่าแล้วครับ เคยหมานบ่หมานบ่ คลองไต่เขื่อน บ่ผิดหวังเลยครับผม ผมเตะใส่หลังนี้ครับผม บ่ได้ใส่หลังสอง คือก่อนผมเตะใส่สองหลัง หลังเดียวก็หมานคือเก่าครับ สั่นไปสั่นมา สั่นอยู่หลายก็บ่เหลือครับ แต่สะออนหลาย ออกแล้วครับผม แต่เป็นเหลือบตาแล้วครับ สวยแน่แล้วครับผม ลองพยายามดูแล้วอยู่ครับผม ถ้ากินกระเดา ดูหลังต่อไปครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอา หรือว่าเอฟซีทุกคนทุกท่านคือเก่าแล้วครับผม ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 30 มกราคม 2568 แล้วครับ ครับ มื้อนี้พ่อบอมเต๊ะก็พาลงห้วยลงฮ่องคือเก่าครับผม ใส่กุ้งคือเก่าครับ แต่ว่าบ่ได้ลงโดมครับผม ลงห้วยฮ่องตามไฮ่ตามนามื้อนี้ครับผม ก็ไปลุ้นไปชมกับพ่อบอมเต๊ะครับผม ว่าสิได้โชคได้หมานบ่ครับ ได้ขั่วได้ก้อยบ่ครับผม ไปลุ้นนำกันครับ นี่ครับผม หมายที่พ่อบอมเต๊ะมาใส่ครับผม ห้วยฮ่องตามไฮ่ตามนาล่ะครับ ก็ไปลุ้นหลังแรกแหกหมานครับผม มาลุ้นหลังแรกแหกหมานนำกันครับผม หลังแรกแหกหมานครับ ที่หลังแรกแหกหมานนำกันครับผม หลังแรกแหกหมานครับ ครับผม ตัวกุ้งครับ กุ้งขาวครับ ยางโปกอีกแล้ว โอ้ย มือจังพี่น้อง เย็นหลาย เย็นจ้อยๆ อากาศก็หนาวไปเรื่อยพี่น้อง กุ้งขาวครับ ตัวงามครับ ดูหลังที่สองครับ หลังที่สองครับผม หลังที่สองมีโตบ่ มีกุ้งจักโตบ่พี่น้อง โอ้มีแต่ปูครับ แต่ปูกับหอยอู้กับตับเต่าครับผม เป็นกับเต่าครับโอ้ยกุ้งบ่มีเลยครับ หลังที่สองมีแต่แมงตับเต่าพี่น้อง คือมีแมงตับเต่าเนาะหลัง มีปูกับแมงตับเต่าครับ แต่ว่ากุ้งใช่แล้วครับมีพ่อโตเลยครับ ดูหลังต่อไปครับหลังที่สามครับ พี่น้อง แมงตับเต่าคือเก่าครับผม มีแต่แมงตับเต่าครับ นี่พี่น้อง ใส่จม พอเตะมาใส่กุ้งครับ แต่ว่ากุ้งไม่มีพี่น้อง นี่แต่แมงตับเต่า ตับเต่าก็เก่าครับผม มานี่มีแต่แมงตับเต่าครับ ตุ่มแตงมาใส่คือสิสุดยอดครับผม เทแมงตับเต่านำกันครับผม มีแต่แมงตับเต่าครับ ปูงามใหญ่ครับผม เอ้ย แต่แมงตับเต่า กุ้งมีพ่อโตครับมาลุ่นหลังนี้นำกันอีกครับผม โอ้บ่ได้ครับ เอามันต้อยเอา เสือกไปฝนพี่น้อง หลังใดหลังนี้มีกุ้งบ่ อ้าวหลังนี้มีกุ้งครับ มีทั้งกุ้งทั้งปลาพี่น้อง ถือว่ามีกุ้งอยู่ครับ กุ้งขาวครับผม อู้เป็นตะก่อยครับตัวพอดีก่อยเลยครับ เห็ดกระน่านออกเนาะพี่น้อง เก็บเห็ดจังมวนครับ ลุ้นหลังต่อไปครับผม มาเบิ่งหลังนี้นำกันครับ หลังนี้เป็นจังใด มีโตจักโตบ่เนาะพี่น้อง มีอยู่ครับ เอาออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว มีกุ้งมีปูแล้วครับ โอ้ น้ำอีก ครับผม โตกุ้งครับ ตัวงามๆอยู่ครับ เทนำกันครับบาดนี้ ครับ โตกุ้งครับ ตัวงามๆขาวๆอยู่ครับ หลังนี้เทออกข้างตาเลยพี่น้อง ขาดใหญ่หลายครับ ใส่ละปองขาดขึ้น โอ้ย ติดมือดีครับ ปองขาดครับผม ปูเพิ่นกอไว้พี่น้อง หาปองออกบ่ได้เลยครับ เพิ่นกอมุงไว้ครับผม กุ้งตัวงามๆอยู่ครับผม ลุ้นหลังต่อไปครับบาดนี้ ครับผม พอผมเตะกับมาพ้อผักกระเดาครับผม ดอกกำลังงามครับ คนครับผม แม่นดอกผักกระเดาเบิดครับผม ดกหลายครับผม ต้นนี้ก็ขมก็ขมบ่แฮงเลยพี่น้อง ขมๆ ค่อยๆครับ ผมเตะก็สิเก็บไปกินกับก้อยกุ้งแล้วครับบาดนี้ ไม้แม่นเอาเลยครับ ผมเตะบ่แข็งแรงครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ครับ ตอนนี้ก็ตอยลงมาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ มีเม็ดแดงครับผม พอผมเตะก็เอาใบเพิ่นออกครับบัด เอาแต่ดอกเพิ่นครับ ดอกงามเลยครับ พู้นครับ ดอกเพิ่นครับ กำลังสิบานครับผม ผักกระเดาขมๆล่ะครับ อุ้ยมดแดงครับ ผม ตอนนี้พอเตะเก็บผักกระเดาแล้วครับผม เด็ดใบออกครับ ก็ได้กำนี้ไงครับผมเอาบ่หลายครับพอได้อยากกินครับผม เก็บผักกระเดาแล้วก็มายามมุ้งน้ำกันต่อครับผม หลังนี้เป็นจังไดอีก มีโตบ่ครับ มีปลาครับผม ก็มีกุ้งครับผมกุ้งขาวครับ เอามาถอนกันครับผม กุ้งขาวตัวงามอยู่ครับ มีแต่กุ้งขาวพี่น้องในนี้ เป็นตะกอยแซ่บครับผมมึงนี่ ขาวอวยสวยเลยครับ หนวดก็ดีคือกันครับผม มีฮอดปูครับ นะครับเหลืออีกสี่หลังครับผม หลังนี้เคยหมานครับผม พ่อบอมเต๊ะเคยหมานแต่ว่าตอนนี้เป็นยังไงเนาะ ของไต่เขื่อนคือเก่าแล้วครับ เคยหมานบ่หมานบ่มานี่ เป็นจังได พี่น้องหมานคือเก่าครับ เบิ่งครับผม ยังมีคือเก่าพี่น้อง เบิ่งครับผม คลองไต่เขื่อนครับ บ่ผิดหวังเลยครับครับผม พอผมเตะใส่หลังหนึ่งครับผมบ่ได้ใส่หลายสองคือตะกี้ครับ แต่ก่อนพอผมเตะใส่สองหลังครับ หลังเดียวกับหมานคือเก่าครับ ที่น้ำกันครับบัด โอ้ยสั่นแล้วก็ตกออกเบิดพี่น้อง โอ้ย ตุ่มพอผมเตะ สั่นไปสั่นมาสั่นดูหลายก็บ่เหลือแล้วครับ ครับตัวกุ้งอุ้ย แต่สะออนหลายครับ เอาได้ก่อยอยู่ดอกครับมื้อนี้ หลังที่สามรองสุดท้ายครับผม ใส่น้ำกองใส่เคลื่อนคือเก่าแล้วครับ มีบ่ ใส่ครับพี่น้อง บ่เห็นเลยครับ มีแต่เถ้าครับ ล้างออกก่อนครับ อ้าว มีครับ ครับผม กุ้งใสครับ กุ้งอยู่ใต้เขื่อนนี่เพิ่นสิโตใสๆ พี่น้อง โตบ่ขาวครับ เต้นลงไปแล้ว เอาเข้าไปจังได๋ล่ะตัวนี้ เอาครับ เหลืออยู่สองหลังสุดท้ายครับผม หลังที่สองรองสุดท้ายครับ มีลุ้นบ่ครับ อ้าว มีพี่น้อง สุดยอดเลยครับ หลังนี้ครับ หลังที่สองรองสุดท้ายบ่แห้วครับผม เบิ่งแน่ อุ้ย มีแต่ตัวใสๆ ครับ พ่อบอมเต๊ะก็ไปลองหม่องใหม่แล้วครับผม ส่วนมากครับบ่ผ่านครับผม สู้หม่องเก่าบ่ได้เลยครับ มาหม่องเก่าหม่องใดเทื่อใดก็บ่ผิดหวังครับผม ตัวกุ้งเฮ็ดอวยสวยอยู่ครับ เอ้ย เหลืออีกหลังสุดท้ายครับ มาลุ้นหลังสุดท้ายนำกันครับผม บัดนี้ลุ้นหลังสุดท้ายนำกันครับ ว่าสิมีแห้วหรือมีหมานครับผม มีหมานหรือมีแห้วครับผม หลังสุดท้าย เป็นจังใด เอาขึ้นแล้วหนัก หนักเข้าบ่ อ้าว พี่น้อง <laughs> พ่อบอมเต๊ะเป็นผีบ้าแล้วครับ โบราณเพิ่นว่าผีบ้าได้กบครับผม <laughs> โอ้ย แต่ว่าเพิ่นไปแล้วครับผม พ่อบอมเต๊ะใส่จมครับ โอ้ย พี่น้อง เด็กกบมันก็ไปแล้วล่ะครับ เอากบออกก่อนพี่น้อง <laughs> พ่อบอมเต๊ะยกขึ้นหนักตึงเลยครับ โตกบครับผม นะ กบก็เอาคือเก่าแล้วครับ ส่วนกุ้งกะหมานครับผม บ่แห้วครับ มึงครับผม กุ้งก็งามๆ อยู่ครับ แต่ว่าแนมยากพี่น้อง เถ้าหลาย ออกจากใส่โดมแล้วก็มาใส่เขื่อนแล้วครับ ครับ ตัวกุ้งครับ แต่ว่าตามใต้เขื่อนก็มีกุ้งก้ามคือกันพี่น้อง ส่วนมากก็จะเป็นกุ้งใสแหละครับ คันว่ากุ้งฝอยก็ตัวใหญ่พี่น้อง สุดท้ายแล้วครับ ก็มาถ่าสรุปผลงานกับพ่อบอมเต๊ะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม ก็มาสรุปผลงานกับพ่อบอมเต๊ะครับ ยอดได้หลายๆปานใดครับผม นี่ครับ ยอดได้แขนหมานกับพ่อบอมเต๊ะครับผม กุ้งก็มีโตงามอยู่ครับ ครับผม ครับ กุ้ง มีปูนำละครับผม ก็พอได้ก้อยอยู่ครับมื้อนี้ เซาแฮงบ่ได้ครับ ปูสิหนีบมือครับผม เอา ก็หมานอยู่ครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอา หรือว่าเอฟซีทุกคนทุกท่านคือเก่าแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าแล้วครับ ครับ ก็ขอฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนำเด้อครับผม เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ คลิปหน้ามาลุ้นกันใหม่ครับผม มาฮอดบ้านก็ให้แม่บอมเต๊ะเลือกออกครับผม เทใส่กะละมังก็สิเลือกปูเลือกกุ้งออกแล้วครับ เลือกปลาเลือกแมงตับเต่าคือเก่าแล้วครับผม กุ้งขาวกับกุ้งใสนะ อยู่นำกันล่ะครับผม ใส่สองหม่อง ใส่ใต้เขื่อนกับใส่ตามไฮ่ตามนาครับ ให้แม่บอมเต๊ะเลือกซะก่อน อู้ กะปู ระวังหนีบเด้อ มาครับ
กางแขนถ่าละ
ให้แม่บอมเต๊ะเลือกเรียบร้อยครับผม เอาครับ ตอนนี้ก็ได้เลือกออกเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ได้ข่อใหญ่ๆอยู่ครับ แมงตับเต่าก็ได้ข่อใหญ่ๆคือกันอยู่ครับผม ครับ ส่วนในกระติกนี่ก็เป็นปูเป็นกบแล้วครับ ครับผม กับปูกับกบครับ เอา ตัวนี้ก็เป็นกุ้งกับตับเต่าครับผม มันหมานอยู่ครับ